สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อนี้บาวโทนอยู่บ้านพ้นสูงนะครับอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสแวะมาเปิดราคาให้พี่น้อง FC เฮาไปพัฒนานะครับตัวนี้ก็เป็นโคมแม่ลูกครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทายครับคุณพ่อพวีเจ้าของฟาร์มครับผม ครับพวีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพอวีแนะนำตัวพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ ซื้อเลนซื้อ
วิครับ
พอวีครับผมบ้านเฮาบ้านหยังครับพ่อครับ
บ้านพ้นสูง
ครับ
ทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝน
อำเภอทุ่งฝน
จังหวัดอุดร
อุดรธานีเฮาเนาะ
ครับ
ครับผม เบอร์โทรครับผมพ่อ
062
062 ครับ
121
121
0947
0947 ครับผมเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาเบิงแม่พันธุ์เฮานะครับ
ครับ
เปิดราคาให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อยอดได้ครับผม ครับพ่อประเทศนี้ครับเดี๋ยวมาเบิงแม่พันธุ์เฮาเนาะปลาตัวนี้เพิ่นซื้อหยังครับผมพ่อมาเบิงไกลๆมาเบิงความงามเพิ่นครับแม่นี่ซื้อหยังครับผม
ชื่อกอม
แม่กอมครับผมอายุ
ลูกสองตัวที่สามอยู่ในท้องเลยล่ะ
ตัวที่สามในท้องตัวที่สามในท้อง3 4 5ประมาณ5 ปีเนาะพ่อเนาะ
ครับทีนี้ละประมาณ5 ปีนี่ละ
ประมาณ5 ปีครับ
143
ส่วนสูง143ครับพี่น้องครับในท้องคือสถานะท้องนี่ สถานะท้องนี่ท้องกับเก่าเจริญ
เก่าเจริญ
นะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับมีใบมีหลอดเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
มี
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งใบเบิ่งหลอดครับเอาเดี๋ยวเอาให้คุณพ่อครับผมเนี่ยครับพี่น้องครับ
ใบมันก็มี
อันนี้ใบครับผม นี่ใบผสมกับเจ้าเก้าเจริญนะครับบิ๊กไอฟาร์มควายไทยครับวันนี้ผสมขออนุญาตเบิ่งข้างหลังนะครับพ่อเมื่อใดครับพร้อมปีนมาข้างหลังนะครับผมเนี่ยครับพี่น้อง วันที่ผสมวันที่ 30 เดือนมกราคม64ครับปีนี้ครับผมพี่น้องครับกำหนดคลอดเนี่ยวันที่ 30 เดือนธันวาปลายปีครับผมพี่น้องครับพอดีก็ใส่ปีใหม่เลยครับก็ใส่ปีใหม่เลยครับผมหมอยังครับที่ผสมไหมครับพ่อ
หมอต้อมบ่
หมอต้อมเนาะหมอต้อมครับพี่น้องครับ ผสมกับเก่าเจริญไปครับผมทายาท รอลุ้นเลยครับผมพี่น้องครับ พ่อพันธุ์อันดับต้นๆของบ้านเฮาเลยของไทยเลยครับ เอาไว้เท่านี้พ่อขออนุญาตมาเบิ่งความงามของเพิ่นครับ แม่กอมเฮาครับผมพ่อ อายุกะ5 ปีกว่าสูง143ครับ ตัวนี้พ่อมักจังไดครับ ความงามเพิ่นครับ โครงสร้างเมื่อไรพ่อโครงสร้างดีบ่
ดีอยู่โครงสร้างก็ดี
โครงสร้างดีเนาะ
ครับ
ครับผม สูง143เขาเพิ่นก็เป็นเขาอุ้มบาทนะพ่อเนาะโครงเขาอุ้มบาทครับเขางามครับ แข้งขาใหญ่ครับโครงสร้างดีครับตัวนี้ครับ เหมาะที่จะไปเป็นแม่เข้าแม่หลักแม่พันธุ์เฮาเลย นะครับ มักจะไหนนะครับพ่อ
กินยาดีเพิ่น
กินยาดีพร้อม
เออ บ่เรียก
ใจลูกดี ครับเอาทองเพิ่นไหมนะครับเอาทองเพิ่น
ทองงามแล้วครับ
ทองงาม
ครับครับ
ทองหนาลึกดีเนาะ
ครับ
ครับผมถือว่าตัวนี้เพิ่นจ่ายลูกให้ลูกดีนะครับ ตอนนี้ เพิ่นมีลูกติดมาพร้อมแล้วพ่อเนาะ
มีลูกมาพร้อม
มีลูกมาพร้อม คลอดอยู่นี่บ่ครับพ่อลูกเพิ่น
คลอดอยู่นี่แล้ว
คลอดอยู่นี่เลย
ครับ
นะครับ แล้วลูกตัวนั้นน่ะเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้อายุอะไรครับ
ออก
ประมาณ 6 เดือนบ่
6 เดือน 7 เดือนนี่แหละ
ประมาณ 6-7 เดือน
ครับ
ครับพ่อได้ครับผสมครับ
ตัวนี้บ่
แม่นครับตัวใหญ่เฮาน่ะตัวลูกไส้
อัน กรมปศุสัตว์
อ๋อเป็นพ่อกลมเนาะพ่อกรมปศุสัตว์ครับพี่น้องครับ แต่ว่าพ่อเนี่ยน้ำเชื่อพ่อตัวใดเฮาบ่ทราบเนาะ
บ่ครับ
แต่ว่ารู้แต่ว่า เบิ่ง ตัวจริงมาแล้วนี่ โครงสร้างถือว่าใหญ่สูงครับอายุแค่ 6-7 เดือน นะครับ ลำตัวลำคิงเพิ่นสูงยาวครับเป็นควายเพศผู้ ครับ ตัวนี้ก็โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ นะครับเป็นเขาอุ้มบาท นะครับเขาอุ้มบาทใหญ่เลยหน้าผากใหญ่หัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ ก็เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ครับสามารถที่จะเอาพ่อพันธุ์เฮานะครับ มาปรับ นะครับมาปรับโครงสร้างได้นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจก็มาแวะมาเบิ่งครับ นะนี่ครับ เอาครับประเทศนี้พ่อครับตอนนี้หลังจากที่เฮาเบิ่ง ความงามมาแล้วเนาะเบิ่งลักษณะ รอบลำตัวเพิ่นแล้วนะครับ ตัวนี้พ่อวี่ ห้องราคาได้ครับ เพิ่นรายปานใดครับ
14
14
ครับ
14กับ140,000
ครับ
นะครับ140,000นี่คือราคานี่เป็นโคมแม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูกครับพี่น้องครับแม่ลูก นะครับแม่เพิ่นตัวนี้แล้วก็ลูกชายเพิ่นอายุ7 เดือนนะครับ ลักษณะดีครับตัวนี้ครับตาแต้มชัดเจนเลยครับ อัตลักษณ์ควายไทยได้เลยนะครับเอาทองหนาดีครับ สามารถที่จะไปเป็นแม่เก่าแม่รักแม่บอกได้เลยนะครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้นะพ่อราคานี่เนาะครับผม
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับเบิ้งลักษณะ ลำตัวเพิ่น ยาวครับตัวนี้ครับแม่นี่ครับ ราคานี่ถือว่าสามารถแบ่งปันนะครับจับต้องได้ครับพี่น้องครับ ที่สำคัญคือพอวีบอกว่า สามารถต่อรองกันได้พร้อม นะครับ ต่อรองแน่นอนได้หลายกับลองโทรมาสอบถามนะครับโทรสอบถาม พี่นมหรือว่าสอบถามพ่อวีได้ครับผม วันนี้บาทวนก็จะทายความงามลักษณะ รอบลำตัวเพิ่นให้พี่น้องเฮา FC เฮาเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มีขวัญพร้อมครับ ขวัญไต่สวง นะครับ เกิดขวัญดีเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ในท้องเพิ่นกับลูกที่3ครับพี่น้องครับ ลูกที่3ผสมกับพ่อเก่าเจริญไว้นะครับ นิสัยเป็นไงพ่อนิสัยเพิ่นหูเชื่องดีปะ
ดีอยู่ครับ
หูเชื่องดีกินยาเก่งนะครับพ่อวีบอก
ครับ อยาก
นะครับ
เก่ง
กินยาเก่ง นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับอนาคต ไก่อนาคตดีเลยครับแม่นี่ครับ แล้วผู้ใดที่มองหาแม่พันธุ์ ที่จะไปประจำอยู่ฟาร์มอยู่คอกเฮานะครับ พ่อแก้เชือกจูงเพิ่นไปหาสัตว์ลูกชายเพิ่นก็ได้ ครับทีนี้เดี๋ยวพ่อพี่จะพา ไปเบิ่งลูกชายอีกรอบหนึงนะครับพี่น้องครับหลังจากที่เอาภาพประกอบ อาจสิบ่คักปานใด นะครับบ่สู่มาเบิ่ง <laughs> สดๆเลยตัวจริงมาเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ลูกชายอายุ7เดือนนะครับ6 ถึง 7เดือนประมาณนี้ครับ
ครับ
สูงกับสิประมาณเท่าไหร่พ่อลูกชายตัวนี้
ประมาณ100ละติ
ร้อย
190นี่ละ
ประมาณ120ประมาณ120
อืม
บวก นะครับแม่สูง143นะครับพี่น้อง125นะครับ
อืม
นี่ลูกชายครับผมพี่น้องครับ หน้าผากใหญ่ หน้าผากใหญ่กระดูกดีครับกระดูกใหญ่ครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับพี่น้อง ขาเพิ่นค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ หน้าตาล้อครับท้ายดีครับท้ายหนาตัวนี้ลูกชาย ท้ายหนาดี ครับ เนี่ยครับแม่ลูกครับ ถ้าออกแต้มดีครับ ต้นเขา ค้นเขาใหญ่ครับ เนี่ยครับหลังดีครับ หลังดี นะครับพี่น้องครับเนี่ย ตัวนี้ก็ ในราคา14นะครับ140,000ได้คุ้มแม่ลูกนะครับ สำหรับผู้ใดที่มองหาอาจจะ ลูกชายก็อาจจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงเฮา หรือว่าเลี้ยงจักน้อยก็สามารถที่จะแบ่งปันต่อได้ครับพี่น้องครับ ส่วนแม่เพิ่นก็เอาไว้พัฒนาต่อยอดได้อีกนะครับ ลูกอันทาเพิ่นกะถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้องครับ
ว่า
เนี่ยครับ เป็นโลกของกรมนะครับน้ำเชื่อกรมปศุสัตว์ครับพี่น้องครับ โอ้มากดีครับขวัญกับขวัญดีครับขวัญเกือบตกสวงเลยนะครับขวัญเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ ขวัญดีครับเงินหับทอง นะครับนี่ครับหูเชื่องครับลูกไส้เพิ่นครับ ผู้ใดสนใจครับพี่น้องครับก็แวะมาชมเนาะ สมาชิกทั้งหมดมีกี่ตัวครับพ่อตอนนี้ครับ
นี่แล้วหาหกตัว
หาหกตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ข้างหลังเขานี่ พวกแม่ลูกนี่พ่อบ่ได้เปิดแบงค์ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็จะเอาไปพัฒนาต่อยอด ไปเรื่อยๆครับ ฟังเพิ่นก็เป็นอีกแม่หนึงครับอีกแม่หนึงฟังเพิ่นก็ได้ นั่นก็เอาไปพัฒนาต่อยอดครับยังบ่ได้แบ่งครับ ว่าพ่อเพิ่นก็สิแบ่งแค่โคมนี่นะครับแม่ลูก นะครับ ครับผมพ่อครับผมเมื่อนี้บารุ่งคนโก้ครับผมจากจองอีสานมานาพ่อรอกับขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ที่อนุญาตให้มาเปิดราคาให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาต่อยอดได้
ครับ
ครับผมสนใจก็โทรมาหาพ่อวีครับมาโทรมาหาพี่หนุ่มได้ครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ